ค่ะคุณผู้ฟังคะในขณะนี้นะคะในส่วนของ ท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะก็กำลังอยู่กับเราทุกท่านนะคะเดี๋ยวขออนุญาตที่จะสัมภาษณ์ถึงภารกิจของการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะท่านคะขออนุญาตนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับเนื่องวันนี้นะครับเป็นการเดินทางมาประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับสัญจรในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับผมก็ได้ถือโอกาสนี้นะครับเดินทางมาเยี่ยมนะครับหน่วย ฐานพัฒนาในพื้นที่นะครับจังหวัดพัทลุงนะครับสำนักงานพัฒนาฐานภาคสี่นะครับเพื่อ รับทราบข้อมูลนะครับว่าหน่วยในพื้นที่เนี่ยได้มีการ สนับสนุนนโยบายรัฐบาลได้มีการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อย่างไรบ้างนะครับก็ได้ วันนี้ก็ได้มาเห็นนะครับความพร้อมเพรียงนะครับแล้วก็ได้เห็นผลงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่นะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับก็รู้สึกชื่นชมนะครับแล้วก็เรียนท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านว่านะครับหน่วยทหารพัฒนานะครับทั่วประเทศนะครับมีความพร้อมในการที่จะช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาสนะครับแล้วก็สนับสนุนนโยบายรัฐบาลตามที่รัฐบาลมอบหมายนะครับ
การในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในการลงพื้นที่ตรวจติดตามในส่วนของสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาซึ่งในส่วนของพี่น้องประชาชนนะคะก็กำลังรับฟังในส่วนของการสัมภาษณ์ของท่านด้วยก็ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ